วิธีการลงทะเบียน Thailand Pass อย่างละเอียด อัปเดต ธันวาคม หกสี่ ตรงนี้คือหน้าเว็บไซต์ของ Thailand Pass นะครับ เว็บไซต์ ที พี ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ ตามหน้าจอนี้หรือว่าดูลิงก์ที่ใต้วิดีโอ ตอนนี้ก็คือ Thailand Pass เนี่ยได้ คิว อาร์ Code เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าลงทะเบียนแล้วแล้วจะไม่ได้หรืออะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมตินะว่ามันผ่านไปหลายวันแล้วยังไม่ได้สักที ซึ่งปกติควรจะได้ภายในสัก สองถึงสาม วัน เป็นอย่างช้า แต่ถ้าเกิดหลายวันแล้วยังไม่ได้สักที ถ้าจะติดตามนะ ช่องทางพวกเนี้ย ถ้าอยู่ในไทยก็เนี่ยเบอร์โทรพวกนี้กรอบสีน้ำเงิน หรือว่าอีเมลก็คือเนี่ยเนี่ยตรงข้างล่าง support at t p dot consular dot go dot th หรือไม่ก็ถามสถานทูตในประเทศที่เราอยู่ ว่าเออเดินทางวันนี้นะ แต่ยังไม่ได้ คิว อาร์ code สักทีนึงช่วยดูให้หน่อยครับ ก็ให้ชื่อกับหมายเลขพาสปอร์ตแล้วก็วันเดินทางเขาไป ก็คือถ้าใกล้เวลาแล้วสถานทูตจะช่วยตามให้ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะตามให้ แล้วก็จุดสำคัญก็คือหลังจากที่เราลงทะเบียนคือกรอกข้อมูลอัปโหลดเอกสารอะไรหมดแล้วเนี่ย เราจะได้ตัวนี้ก็คือรหัสหกหลัก เราสามารถติดตามสถานะได้นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะบอกเมนูที่ตรงหน้าแรกนั่นแหละของ Thailand Pass นั่นแหละ ก็คือให้จดหรือว่าให้ Copy รหัสตรงนี้เอาไว้ครับ ก็คืออันนี้กลับมาหน้าแรกนะครับ ก็คือมีเพิ่มเติมในหน้าแรกนี้ก็คือเลื่อนลงมาตรงกลางนะครับ มันจะมีเมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน อ่า ก็เลือกแบบไหนก็เหมือนกัน ก็อ่าคนไทยก็เลือกภาษาไทยก็ได้ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้ก็คือเนี่ยรหัสผ่านก็คือตัวเลขหกหลักที่บอกเมื่อกี้เนี่ยเอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็อีเมลที่เราได้กรอกเอาไว้ก็คือสามารถตรวจสอบสถานะได้ อ่า งั้นเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือตรงนี้เลื่อนลงมานิดนึงถ้าเป็นคนไทย พาสปอร์ตไทยก็คือเลือกอันนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติหรือพาสปอร์ตต่างชาติก็เลือกอันนี้ คือมันจะเหมือนกันทั้งหมด แต่ต่างกันตรงที่ถ้าพาสปอร์ตต่างชาติจะต้องอัปโหลดประกันในช่วงท้ายสุดของของการลงทะเบียน ถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยก็ไม่ต้องซื้อประกัน ฉะนั้นถ้าเรามีพาสปอร์ตไทยเลือกอันนี้เลย คือเรื่องประกันเนี่ยเขาให้ซื้อเฉพาะชาวต่างชาติขั้นต่ำ ห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ต้องมีโชว์ตัวเลขไว้ในใบประกัน สามารถใช้ประกันของประเทศตัวเองได้ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อประกันไทยก็ได้ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เลือกเป็นของคนไทย อ่า เลือกเป็นภาษาไทย พอเรามาหน้าจอแรกนี้ก็คือ มันจะมีรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้เขาจะมีประเทศที่ได้รับการอนุญาต ให้เข้าไทยแบบ Test and Go exempt from quarantine คือยกเว้นกักตัว ถ้ามาลักษณะนี้คือเช็ครายชื่อประเทศที่ตรงนี้ก่อน รายชื่อประเทศ slash พื้นที่ นี่คือประเทศที่ได้รับการยกเว้นเป็นแบบ test and go ไม่ต้องกักตัว ส่วนที่ว่าจะต้องจองโรงแรมหรือเปล่าเนี่ยก็ดูที่กฎระเบียบของช่วงเวลานั้นๆอ่าตรงนี้เขายังลงอยู่นะว่า โอเค Test and Go ก็คือต้องทำอะไรบ้าง ก็ ต้องมีจองโรงแรม อ่าได้รับวัคซีนครบถ้วน แล้วก็ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเครื่องบินออกนะครับ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็นี่คือรายการเอกสาร โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในประเทศที่เขามีรายชื่อตรงนี้ก็คือเลือกเป็นปุ่มนี้ไปเลย แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศที่บอกข้างบนนี้ ก็คือเราต้องเข้าเป็นแบบ Sandbox โปรแกรม ซึ่งจะต้องอยู่ในพื้นที่ เจ็ด คืน แล้วก็จองโรงแรมชา Extra Plus ในพื้นที่ที่เราเข้าก็คือนี่รายชื่อจังหวัด เราต้องเป็นแบบบินตรงเท่านั้น ต่อเครื่องต่างประเทศได้ แต่ว่าห้ามต่อเครื่องในไทย ฉะนั้นถ้าจะไปลงจังหวัดไหนก็คือต้องบินจากต่างประเทศเข้าจังหวัดนั้นโดยตรง โอเค ถ้าไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่เขายกเว้นก็คือจะเข้า Sandbox แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนครบ จองโรงแรม แล้วก็ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางเหมือนกัน เดี๋ยวตามตัวอย่างจะเป็นอันนี้นะครับ Test and Go กดเลือกไปปุ๊บ โอเค ก็คือตรงนี้เงื่อนไขต่างๆ ก็อ่านดูก่อน เสร็จแล้วก็ติ๊กยอมรับ เสร็จแล้วก็กดยืนยัน เริ่มต้นก็คือวัตถุประสงค์ของการเข้าไทย สามารถติ๊กกลับภูมิลำเนาได้ คนไทยกลับไทยก็ต้องเป็นอันนี้ เอ่อ ถ้าเป็นชาวต่างชาติถึงจะเป็นท่องเที่ยว แล้วก็ประเทศต้นทางก็เลือกไปก็คือมันจะเป็นประเทศที่อยู่ในรายชื่อที่ได้รับการยกเว้นนั่นแหละ แล้วก็สนามบินแรกที่จะเดินทางถึงไทย อ่ะ ถ้าลงกรุงเทพก็เป็นสุวรรณภูมิ บี เค เค ถ้าเป็นภูเก็ตก็นี่ เอช เค ที ส่วนใหญ่ก็เป็นกรุงเทพอยู่แล้ว อย่างที่บอกนะครับ ถ้าจะไปกักตัวจังหวัดไหนก็ต้องเป็นการบินตรง คือต่อเครื่องในต่างประเทศ แล้วก็บินเข้าจังหวัดนั้นโดยตรง โดยที่ไม่ได้มีการต่อเครื่องในไทยเลย แล้วก็หมายเลขเที่ยวบินก็ดูตามตั๋วเครื่องบินของเรา แล้วก็วันที่เดินทางถึงไทยก็ อ่ะ สมมุติว่าเป็น ยี่สิบสาม ธันวา โอเค แล้วก็กดลงทะเบียน คือวันเดินทางถึงไทยต้องระวัง คือวันที่เหยียบประเทศไทยนะครับ ไม่ใช่วันขึ้นเครื่องนะ ต้องดูตามตั๋วเครื่องบินถึงประเทศไทยวันไหน อ่ะ แล้วก็กดยืนยันอีกรอบนึง ก็จะมีสี่ step step แรกคือกรอกข้อมูลส่วนตัว ก็คือข้อมูลตามหน้าพาสปอร์ตของเรา ตรงนี้คือการกรอกข้อมูลตามพาสปอร์ตนะครับ ก็ต้องกรอกให้ตรงกับพาสปอร์ต ก็คำนำหน้าชื่อ ชื่อนามสกุล กรอกให้เหมือนในพาสปอร์ต แล้วก็วันเดือนปีเกิด แล้วก็หมายเลขบัตรประชาชน อันนี้จะโผล่ขึ้นมาเฉพาะของคนไทยเท่านั้น แล้วก็อีเมล แล้วก็ confirm อีกรอบหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้อง แล้วเขาแนะนำว่าควรจะใช้ Gmail ในการลงทะเบียน เพราะว่าจะได้รับ คิว อาร์ Code ตรงนี้ง่ายขึ้น แล้วก็อาชีพเป็นแม่บ้านหรือทำอาชีพอะไรก็กรอกไป เสร็จแล้วก็ประเภทหนังสือเดินทางก็ต้องเป็นหนังสือเดินทางธรรมดา แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ต แล้วก็ตรงนี้คือให้เราแนบรูปของพาสปอร์ตของเรา แนะนำว่าให้เอามือถือถ่ายรูปไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเอามาแนบอัปโหลดตรงนี้อีกทีหนึ่ง คืออันนี้เราสามารถทำในมือถือได้ พอกดไปปุ๊บเขาให้ถ่ายรูปแล้วมีปัญหาอะไรไม่รู้ ก็ก็ถ่ายไปเลย เสร็จแล้วก็ค่อยมาอัปโหลดทีหลัง ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เขาก็มีตัวอย่างว่าอ่ารูปหนังสือเดินทาง ให้เอาเฉพาะอันนี้เท่านั้นหน้าข้างบนไม่ต้อง แล้วก็ต้องถ่ายให้ชัดเจน บางคนถ่ายมาแบบแสงบางตัวอักษรหมดหรือว่ามัวมากก็ไม่ดี แล้วก็ตรงนี้คือถ้าเกิดเราเดินทางพร้อมกับเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง คือ ศูนย์ถึงสิบเอ็ด นะครับ สามารถกรอกไปพร้อมกันในนี้ได้เลย แต่เกิด สิบสอง ปีบริบูรณ์ขึ้นไปต้องไปกรอกเองแยกเองต่างหาก อ่า ก็คืออายุ ศูนย์ถึงสิบเอ็ด นะครับ กดเพิ่มข้อมูลตรงนี้ กรอกเหมือนของเราเดะเลย กรอกรวดเดียวเลย กรอกวัคซีน กรอกอะไรพวกนี้ด้วย คือกรอกทีเดียวหมดเลย <laughs> ของเรายังทีละหน้านะ แล้วส่วนของเด็กนิดนึงนะครับ ก็เรื่องของข้อมูลการฉีดวัคซีนเนี่ย ถ้าอายุ ศูนย์ถึงสิบเอ็ด ไม่ต้องฉีด ถ้ามาพร้อมกับผู้ปกครองที่ฉีดแล้ว ก็แน่แล้วนะ อายุแค่นั้นไม่ได้มาคนเดียวอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้มีประกาศแล้วว่าอายุ สิบสองถึงสิบเจ็ด ฉีดวัคซีนแค่เข็มเดียวก็ได้ แต่ทีนี้ตามตัวอย่างนี้ยังมีให้เลือกสองเข็มอยู่ เขาก็บอกว่าให้ใส่อันเดียวกัน ใส่วันเดียวกันไปเลย หรือยังไงนี่แหละ แล้วก็เรื่องของประกัน ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะ คนไทยไม่ต้องซื้อ ถ้าเป็นพาสปอร์ตไทยนะครับ ถ้าเป็นพาสปอร์ตต่างชาติก็จะต้องซื้อประกัน แม้ว่าจะเคยมีพาสปอร์ตไทยก็ตาม ฉะนั้นตรงนี้คือไม่ต้องซื้อแต่ว่าเขาก็มีให้แนบ ก็ใส่อะไรไปก็ได้นั่นแหละ เขาดูก็เห็นพาสปอร์ตไทยก็รู้ว่ายังไงก็ไม่ต้องซื้อ โอเค ก็ไป step ถัดไปก็คือเรื่องของวัคซีน ครับ ก็ถ้าเรื่องของวัคซีนนี่ ถ้าเรามี คิว อาร์ code อยู่ในใบฉีดวัคซีนของเราเนี่ย ให้เรา crop แยกไว้ต่างหากเลย ขอพูดถึงเรื่อง คิว อาร์ code นิดนึงนะครับ ถ้า คิว อาร์ code มันจะใช้ได้นะ ก็จะต้องเป็นแบบเนี้ย มันเป็นแบบดิจิตอลมาแล้วอะคือไม่ได้ว่าเป็นกระดาษแล้วมาถ่ายเอาเนี่ย อันนั้นส่วนใหญ่จะไม่ได้ แต่นะครับ ถึงแม้จะไม่มี คิว อาร์ code ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาดูให้ แต่ถ้าเกิดมี คิว อาร์ code ก็อาจจะแค่อาจจะได้รับการอนุมัติเร็วขึ้นเท่านั้นเอง แต่ส่วนใหญ่ที่ทำจริงแล้วก็มันก็แค่บางคนนะครับ เป็นส่วนน้อย หมายถึงว่าถ้าเรามีแล้วก็เป็นไฟล์ดิจิตอลคืออยู่ในมือถือไม่ได้เอากระดาษมาถ่ายเนี่ย ซึ่งมันไม่ชัดเนี่ยก็ลองดู ตรงนี้เขามีนิดนึงว่าถ้าเคยเป็นผู้ติดโควิดแล้วหาย ก็คือสามารถเนี่ยกรอกตรงนี้เริ่มรักษาเมื่อไหร่ถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ต้องมีใบรับรองแพทย์ แล้วก็ถ้าตามกฎระเบียบในวันที่พูดนะครับ แล้วก็ต้องฉีดวัคซีนอีกหนึ่งเข็มเป็นอย่างน้อย หมายถึงถ้าเคยติดโควิดแล้วหาย เอ่อ แล้วก็ใส่ข้อมูลวัคซีนของเรานะครับ ก็มีเกือบทุกยี่ห้ออยู่แล้ว แล้วก็วันที่เราฉีดวัคซีนโดสที่หนึ่งกับโดสที่สอง ซึ่งอันนี้ก็ต้องจำได้นะ เพราะว่าบางคนมีแต่ใบฉีดวัคซีนของโดสที่สองใช่ไหมครับ ถ้าเป็นของยุโรปอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องใส่วันฉีดโดสแรกด้วย แล้วก็ตรงนี้คือใบฉีดวัคซีนแล้วก็แนบไป คือมันจะแยกโดสที่หนึ่งกับโดสที่สอง แต่ถ้าเกิดเรามีแค่ใบเดียว ซึ่งบอกทุกอันเลยในหนึ่งใบเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ใส่รูปซ้ำกันไปนั่นแหละ อ่า อย่างอันแรกโดสที่หนึ่งแล้วก็ใส่ใบเดิม โดสที่สองแล้วก็ใส่ใบเดิม ถ้าในใบของเรามันมีหมดแล้วอะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีครบทุกอย่างภายในใบเดียวอยู่แล้วนะ ส่วนใหญ่เขาไม่ได้แยกนะ ก็ถ้าเราต้องการเพิ่ม คิว อาร์ code เราก็ติ๊กตรงนี้ แล้วก็อัปโหลดรูปไป แต่ว่าเนี่ยไงตัวอย่าง คิว อาร์ code แต่ว่ามันมีการตรวจสอบตั้งแต่ตรงนี้เลย ถ้าใช้ไม่ได้มันจะขึ้นเตือนมา ฉะนั้นถ้าถ่ายจากกระดาษเอาอ่ะ ส่วนใหญ่มันจะเตือนว่าใช้ไม่ได้ ก็เลยต้องบอกว่าต้องเป็นแบบไฟล์ในมือถืออยู่แล้ว แล้วก็ขอบเอาจากในมือถือ อ่า แล้วเกิดใครที่ฉีดสามโดสหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็กดเพิ่มข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่กฎระเบียบตอนนี้เอาแค่สองโดสก็เพียงพอ แล้วก็ติ๊กยอมรับตรงนี้ว่ายอมให้เก็บข้อมูลการฉีดวัคซีนไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งปี ซึ่งจริงๆก็ไม่ต้องติ๊กก็ได้ แล้วก็กดต่อไป แล้วก็อันนี้คือให้อัปโหลดก็คือใบจองโรงแรม ซึ่งตรงนี้อาจจะงงก็คือมันจะมีชา Extra Plus กับ Alternative Quarantine เราก็ดูในใบจองของเรานั่นแหละ มันจะส่วนใหญ่จะมีโลโก้ขึ้นอยู่ พอเราเลือกอะไรไปปุ๊บเนี่ย คือถ้าเราหาชื่อโรงแรมของเราไม่เจอ ลองมาเปลี่ยน choice ดู บางทีเราไปติ๊กอันนี้ปุ๊บ แต่หาชื่อไม่เจอ ก็ลองมาเปลี่ยนมาติ๊กเป็นอันนี้แล้วหาดูอีกรอบหนึ่ง อย่างสมมติเอาติ๊กเป็น Alternative Quarantine แล้วก็จะให้เลือกจังหวัด อ่า ถ้าหาชื่อโรงแรมไม่เจอก็ลองเปลี่ยนจังหวัด เพราะบางทีโรงแรมอยู่ใกล้สนามบิน จริงๆมันจะเป็นสมุทรปราการ แต่ว่าพอเลือกสมุทรปราการดันไม่เจอต้องไปเลือกกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย สมมติเราเลือกกรุงเทพแล้วก็หาชื่อไป มีไหม อ่า เราก็กดไป ก็จะมีชื่อขึ้นมาอย่างเงี้ย เออ แล้วก็หมายเลขการจองก็ดูในใบจองโรงแรมนะครับ เรื่องของใบจองโรงแรมนี่คือหน้าตาต้องคล้ายๆอย่างนี้นะ ไม่ได้บอกว่าต้องเหมือนอันนี้นะ หมายถึงว่าแค่คล้ายๆเฉยๆ คือมันจะต้องเรียกว่า Hotel Confirmation บางคนอาจจะไปจองจากเว็บจองอย่างเช่น Booking หรือ Agoda อันนั้นก็คือยังยังไม่เบ็ดเสร็จ แล้วก็ต้องดูราคานิดนึง ราคาไอ้ที่จองโรงแรมกักตัวหนึ่งคืนเนี่ย ก็จะต้องรวมค่าตรวจโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็ต้องมีระบุในใบนั้นเลยว่า อาร์ ที พี ซี อาร์ นะ แล้วก็มีค่ารถมารับที่สนามบิน ฉะนั้นราคาเบ็ดเสร็จมันจะประมาณ สี่ถึงห้าพัน อาจจะมีแพงกว่านี้ แต่ราคาเฉลี่ยประมาณนี้ ถ้าใครไปจองแค่แบบหลักร้อยหรือพันกว่า อันนั้นยังไม่รวมนะ เราจะต้องส่งใบจองของ Agoda หรือ Booking อ่ะ กรณีที่เราไปจองผ่านเว็บจองเนี่ย ให้กับทางโรงแรมเพื่อให้เขาออกใบหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้ให้กับเรา คือไม่ได้เหมือนอย่างนี้ แต่ว่ามันจะคล้ายๆ เพราะมันจะต้องมีโลโก้พวกนี้อยู่ข้างบน ครับ แล้วก็วันเข้าพักวันเช็คเอาท์ก็ตามในใบจองโรงแรมเลย แล้วก็อัปโหลดใบจองโรงแรมที่นี่ อ๋อ ลืมบอกทั้งหมดก็คือต้องอัปโหลดเป็นรูปภาพ เป็น พี ดี เอฟ ไม่ได้ต้องเป็นรูปภาพเท่านั้น ก็ต้องเปิดมาเลยแล้วก็เอามือถือจับภาพหน้าจอเอา แล้วก็ตอนนี้คือใส่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็เบอร์โทร เราต้องใส่ country code ข้างหน้าด้วยนะ แต่ไม่ต้องมีตัวบวกเพราะเขามีบวกข้างหน้าอยู่แล้ว ใส่ country code เลยแล้วก็เบอร์โทรของประเทศนั้น แล้วก็บุคคลติดต่อกรณีฉุกเฉินก็เป็นใครก็ได้ ถ้าสมมติเป็นเบอร์ไทยก็อ่าหกหกเสร็จแล้วก็ตามด้วยเบอร์มือถือครับ แล้วก็กดต่อไป โอเค นี่คือ step สุดท้ายไม่มีอะไรแล้ว อย่างที่บอกคือจะต่างกันระหว่างคนไทยกับชาวต่างชาติแค่ขั้นตอนนี้ ก่อนหน้านี้เหมือนกันหมด ประเทศที่พำนักอยู่หรือเคยเดินทางไปในช่วง สิบสี่ วันก่อนเข้าไทย มีไหม ถ้ามีก็กดเพิ่มข้อมูลไป แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ก็คือมาจากประเทศไหนก็เอาอันนั้นอันเดียวอยู่แล้ว มันเลือกมาให้อยู่แล้ว ตามที่เรากรอกตอนแรก แล้วก็เอกสารเพิ่มเติม อ่า ทีนี้ใครที่มีปัญหาว่าใบฉีดวัคซีนกับพาสปอร์ตเนี่ยนามสกุลไม่ตรงกัน ก็มาเพิ่มตรงนี้ได้เลย ให้เขารู้ อัปโหลดเพิ่มเติมอย่างเช่นหลักฐานการเปลี่ยนคำนำหน้า เปลี่ยนชื่อนามสกุล ใบรับรองแพทย์หรืออื่นๆ ในรูปแบบของ พี ดี เอฟ ไม่เกิน สาม ไฟล์ อ๋อ พี ดี เอฟ มาอัปโหลดตรงนี้ได้ แต่ก่อนหน้านี้ต้องเป็นรูปภาพหมดเลย ก็ กดเพิ่มเอกสารเพื่ออัปโหลดได้ไม่เกิน สาม อันนะครับ ก็คือถ้ามีอะไรเพิ่มเติม ส่วนใหญ่ออฟก็ถ้าไม่มีอะไรออฟก็ใส่ตั๋วเครื่องบินไปถ้าเกิดซื้อมาแล้ว ถ้าชื่อนามสกุลในใบฉีดวัคซีนกับในพาสปอร์ตไม่ตรงกันก็มาอัพใส่ในนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูล แล้วก็มันก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนกับที่เราบอกตอนแรก ก็คือรหัสหกหลักนี้ก็เก็บเอาไว้ หรือว่าไปเช็คในอีเมลก็จะมีอีเมลรหัสนี้ส่งมา ครับ แล้วก็ถ้ามี คิว อาร์ code ส่งมาเนี่ยเขาก็จะส่งมาให้ทางอีเมลนะครับ ก็หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ จริงๆแล้วตามหลักการแล้วเราก็เก็บไว้ในมือถือ เสร็จแล้วก็โชว์ให้เจ้าหน้าที่ตอนที่ไปสนามบินหรือว่าลงเครื่องที่ไทยได้ แต่ก็คำแนะนำส่วนตัวก็คือจะทำหรือไม่ทำก็ได้ ก็คือเอกสารทุกอย่าง อย่างตัว คิว อาร์ code อันนี้ หรือว่าตัวใบจองโรงแรมก็ปริ้นเอาไว้ ประกันเฉพาะชาวต่างชาติก็ปริ้นเอาไว้ เพราะว่าบางทีเจ้าหน้าที่บางที่เขาก็อาจจะยังขอดูเอกสารเป็นกระดาษอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ ก็อันนี้ทำหรือไม่ทำก็ได้ ครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆฟังแล้วมีคำถามที่สงสัยก็สามารถสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย วันนี้ขอบคุณที่รับฟังนะครับ